เมื่อโยะอิต้องมาทำข้อสอบ
เอาละ What
the fuck is that?
the fuck?
หนูยังไม่ได้ค่ะ
ค่อยๆโยนนะครับ
แย่แล้วสิ
มันจะ
ใครที่ยังไม่ได้ข้อสอบไปต่อแถวที่อาจารย์ผู้หญิง
แต่ว่าทำได้เลยใช่ไหม
ทำได้
ใครยังไม่ได้บ้าง
โอเคได้หรือยัง
เฮียจาน คนตีนะข้อเนี้ย ถ้าเกิดนักเรียนลืมคนเก่าไม่ได้นักเรียนควรทับเลือกอะไร
เอาล่ะเด็กๆเหลือเวลาอีก20 นาทีในการทำข้อสอบ
แต่ว่า
ใครที่ยังทำไม่เสร็จรีบทำเลยนะ อีก20 นาทีเท่านั้น
สิบ
ฮะ
ฮะ
อาจารย์
อะไร
อาจารย์ครับ